สวัสดีค่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ
มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
มาร่วมงานก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ แล้วก็ยิ่งวันนี้พวกเราทั้งสี่คนก็ได้มีโชว์พิเศษให้กับงานนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
เป็นยังไงโชว์จะเป็นยังไงเราจะมีอะไรได้ เซอร์ไพรส์คนชมไหมคะ
อยากให้เราติดตามค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะชอบกัน
แล้วได้เดินดูบรรยากาศบ้างหรือยังตามบูธต่างๆแบรนด์ต่างๆเป็นยังไงบ้าง
แต่เมื่อกี้ระหว่างทางที่เดินมาก็เห็นแบบว่าเยอะแยะมากมายใช่ค่ะ
น่าช้อปปิ้งมาก
ก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ beauty brand เลยเนาะก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปกับทุกๆคนมากๆค่ะ
อะไร วันนี้ลุคเราเป็นยังไงบ้าง
ลุกลุก
อะไรนะคะ
วันนี้ลุคเป็นไง
ลุกเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ลุกใช่ไหมคะ ถ้าส่วนตัวหนูก็จะเป็นวันนี้จะออกฝอนิดนึงค่ะ เป็นแบบว่าเอ่อดิว่าสาวค่ะ เพราะวันนี้ต้องร้องเพลงเพลงหนึ่ง
อ่
อ่
ที่
า
ใช้พลังม
า
อันนี้แหละเซอร์ไพรส์ของ
ากๆครับ
ก็คือเป็นการโชว์ร่วมกันเลยใช่ไหม
เราแยก
หรือว่าแยก
แยกค่ะแยกแยก
แยกโชว์กันค่ะ
แยก อ่ะแล้วลุคของ Pixxie ล่ะคะวันนี้เป็นยังไงของเรา
เรามาแนวธีมสีดำ
เออ
ใช่ค่ะ เป็นธีมสีดำ
แล้ว
อะไรต่อ
แล้วก็แบบว่า
ดำดำเงินดำเงิน
ดำดำ glam glam
ต้องถูกต้อง
เออ
อ่ะฝากงานวันนี้หน่อยค่ะว่าเราจะได้เห็นอะไรที่ไหนบ้าง
ค่ะก็วันนี้นะคะอยากให้ทุกคนรอลุ้นแล้วก็รอเชียร์นะคะที่ Central Beauty Awards นะคะพวกเราก็จะเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เหมือนที่พูดไปเลยว่ามีโชว์พิเศษพิเศษด้วยยังไงก็อยากฝากพวกเราทั้ง สี่ คนนะคะ แล้วก็ฝากติดตามโชว์ของวันนี้ด้วยค่ะ
อ่ะอัปเดตกันหน่อยค่ะผลงานตอนนี้ มีอะไรให้เราทราบบ้าง
ค่ะก็ล่าสุดของ Pixxie เพิ่งปล่อย เอ้ยเพิ่งหรอกจริงๆก็นานอยู่แล้ว <laughs> ประมาณหลายเดือนแล้วเพลง
ใช่
Toxic นะคะ ก็ฝากทุกคนไปฟังกันได้แล้วก็สามารถเต้นกันได้ค่ะแล้วก็
ใช่แต่ว่าล่าสุดมีกับพี่นนท์ด้วย
อ๋อ Badly
ใช่
Badly ไป feat กับพี่นนท์ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ใช่
feedback ที่แบบ
โอ้เห็น
ยอดวิวเยอะมากนะคะ
ไวมาก
ใช
ขึ้น่ไวมากค่ะพวกเราก็คุยกันว่าแบบอุ้ยห้าวันแล้วแบบไปเป็นหลักล้านเกือบเกือบสองล้านแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนนี้น่าจะทะลุไปสองล้านกว่า แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่ให้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยสำหรับเพลง Badly นะคะ
เพลงนี้มี challenge
มีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง challenge
พี่นนท์เต้นค่ะ แฟนคลับพี่นนท์น่าจะแบบดีใจ เพราะว่า Pixxie เห็นตอนแรกที่พี่นนท์เต้นก็เฮ้ยพี่นนท์เต้นได้
ใช่เขาเต้นเก่งด้วยค่ะ
ใช่
โดนแซวไหมโดนแซวไหม
เออเขาโดนพวกหนูแซวไปในกองเรียบร้อยค่ะ ใช่แต่ว่าก็ นั่นแหละค่ะ ก็อยากฝากผลงานของทั้งพี่นนท์แล้วก็ของทาง Pixxie ด้วยค่ะ แล้วก็ของวง BAMM เป็นไงบ้างคะ
วงแบม
วงแบมนะคะ ตอนนี้ก็เอ่อซิงเกิลล่าสุดค่ะ ชื่อเพลงว่าไม่อ่อมนะคะ ก็ยังเข้าไปฟังนะคะ เข้าไปเต้นกันได้นะคะ ที่ YouTube Lit Entertainment นะคะ
อ่า
ฝากด้วย
ก็ challenge ของเพลงของก็
ทุกคนก็
เอาเรื่องอยู่
ยังไม่อ่อมนะคะ ห้ามอ่อมค่ะ ห้ามอ่อม
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างเพลง
ก็จริงๆเพื่อนๆหลายคนค่ะแล้วทั้งในวงการ T-Pop แล้วก็เอ่อทุกๆคนก็ให้การตอบรับอย่างดีมากๆบอกว่าชอบมากสนุกมากค่ะก็ดีใจมากๆที่แบบว่าทุกคนชอบกันแล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะถ้าเต้นได้เต้นมาให้หนูดูด้วยนะคะ
พี่ต้องเต้น
ได้ค่ะ
สอนหน่อยสิ
จะสอนหน่อยไหมจะสอนหน่อยไหม
นี่เอา Pixxie ด้วย
อะไรอะไร
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะอะอายะอ่อมแล้วก็เด้งอกตึ๊กตึ๊กตึ๊กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตึ๊กตึ๊ก
ไอ้ยะ
อ่อมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประมาณนี้ประมาณนี้
เราจะสอนเราจะสอนพี่มังกลับไหมเพลงของเรา
อะไรนะคะ
Toxic เหรอคะหรือว่า Badly
ก็ได้ ก็ได้
แบลลี่ด้วยว่ะแบ
แบลลี่แบล
ใหม่
ลลี่
ลี่แบลลี่
ล่าสุดมา
อย่างนี้
อะไรใหม่ๆมาสอนท่าเต้นกันมาสัมภาษณ์
อะไรใหม่ๆจริง
I want your love กะ your touch
ตะ
โอ้โห
กะ I want it way too much to tease me to please me I want you badly กะกะ
อาจจะยังอาจจะยังอาจจะยัง
ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวให้ไปซ้อมก่อน
โอเค
โอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ